นะครับวันนี้ก็อยู่กับเรานะครับช่องพังสมหวังนะครับวันนี้เรามาอัปเดท อาการนะครับผม อาการที่ เขาถ่ายเหลวนะครับผม ตอนนี้นะครับก็ ยังไม่กินหญ้าแต่ว่าเขาถ่ายออกดีนะครับผมเขาถ่ายออก คือว่ามีแต่พยาธิเลยนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยว อันนี้น่า เขาจะถ่ายเองนะครับผมเพราะว่างวด เมื่อไม่กี่เดือนนะครับ พ่อควานก็ให้กินยาถ่ายพยาธิไปแล้ว แต่อาจจะ ถ่ายยาถ่ายพยาธิอาจถ่ายไม่หมดเขาเลยถ่ายเองนะครับผม นะครับนี่นะครับสมหวังจะเป็นทุกปีนะครับผม แล้วสมหวังทำไมไม่กินยา นะครับ เขาถ่ายเองนะครับผมถ่ายพยาธิเองเลย นะครับเยอะมากนะครับผมพยาธิเยอะมากเลย แล้วก็ทางนู้นด้วยนะครับผม นู้นก็เยอะนะครับ ดีนะครับอย่างนี้จะได้ท้องแบบจะไม่มีพยาธิ เดี๋ยวค่อยให้หายดีก่อนเดี๋ยวจะซื้อยาถ่ายพยาธิมาให้อีกนะ คือว่างวดเมื่อกี้พ่อควานให้กิน แบบ ไม่ใช่ของนอกนะครับของไทย <coughs> เลยไม่ค่อยออกหรือมั้ง ถ้ายาถ่ายพยาธิของนอกจะเป็นแบบเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลช้างนะ จะมีตัวหนังสือด้วย เมื่อกี้ก็ไปซื้ออยู่กับร้าน ขายยาอยู่แถวอำเภอนะครับมาให้กิน เมื่องวด ที่แล้วกินไปประมาณกี่เดือนแล้วเนาะจำไม่ได้ แต่ทุกปี พ่อควานจะถ่ายบางทีก็ถ่ายปีละ2 ครั้งบางทีก็ถ่าย ให้ปีละครั้ง แต่นี้พยาธิเยอะก็ สมหวังก็เลยถ่ายเองเลยนะครับ ช้างก็จะเป็นแบบนี้แหละครับถ้าพยาธิเยอะก็จะถ่ายเองเลย อันนี้ก็ซึมๆหน่อยนะผมซึมๆหน่อย เดี๋ยววันนี้จะพาไปผูกไว้ป่า ให้เขากินพวก ต้นไม้เถาวัลย์ ได้เป็นยา นี่นะครับ <laughs> ก็ยืนตาแป๊วๆนะครับผม อุ้ยเยอะมากนะครับพี่ๆแม่ๆครับผม นี่นะครับ โอ้ยขาวเหมือนเส้นได้เลย ขาวเหมือน เส้นอะไรไม่รู้ครับ ดูครับยาให้กิน ยาให้กินก็ไม่ค่อยกิน ถ้าเขาเป็นแบบนี้เขาจะกินแต่พวก ต้นไม้นะครับผม ต้นไม้ต้นมียาง มา ดูตาดูตา ตาหน่อยดูตาหน่อย <laughs> เอา ไม่ค่อยสบายแล้ว เย็นๆนะ ช้างถ้าเย็นๆเขาไม่ค่อยสบาย ครับ ถ้าร้อนๆจะดีจะ ตรงข้ามกับคนครับผม คนที่ตัวร้อนเป็นไข้ ก็นะครับผมวันนี้ก็พ่อควานก็มาถ่ายให้ดูนะครับพี่ๆครับอัปเดตอาการนะครับผม ของสมหวังนะครับ แต่สมหวังเวลาเขาถ่ายอย่างนี้เขาดีหน่อยนะครับผมเขา เดี๋ยวก็จะถ่ายมูลออก มาดีนะครับผมเขาแบบท้องไม่อืดอะไรเนี่ย แบบท้องไม่อืดถ้าท้องอืดอย่างนี้พวกเป็นอย่างนี้อันตรายนะครับ แต่นี่เขาก็ถ่าย ออก แต่เราต้องพยายามเดินให้เดิน ให้เดินให้ลำไส้แบบบิดซ้ายบิดขวา ลำไส้ นะครับเดินขึ้นลงขึ้นเนิน นะครับเขาจะได้ถ่ายออกแบบสะดวกสะดวกถ่ายออกให้หมด เดี๋ยวหมดเชื้อ ก็หายนะครับ เดี๋ยวพาพี่สมหวัง ไป เดินก่อนนะครับเดินดู เดินไปกิน หญ้ากินอาหารนะครับ วันนี้ก็มีคลิปมาให้พี่ๆแม่ได้ชมนะครับผม ครับอาการของสมหวังในวันนี้นะครับผม ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ นี่ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ